สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งวิธีในการ ปลูกกล้วยนะครับ บางทีการปลูกกล้วยเนี่ยนะฮะบางคนอาจจะไม่อยากจะปลูกที่เป็นต้นเนี่ยลงที่แปลงโดยตรงนะครับ อาจจะอยากชำก่อนให้เขาต้นโตแข็งแรงก่อนค่อยลงนะครับ ทีนี้หลักในการปลูกนะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นหน่อใหญ่แบบนี้นะครับ การที่เราจะเอามาลงถุงชำแบบนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ นอกจากจะใช้ถุงชำที่มันเบอร์ใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าถุงชำเบอร์นี้นะฮะก็ต้องใช้นะครับ หลักๆนะครับ ต้องใช้หน่อนะครับ หน่อที่เล็กๆนะฮะหน่อที่ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะอันนี้คืออาจจะเป็นต้น ที่มันใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าหน่อที่เขาขึ้นมาใหม่นะที่เขากำลังแทงนะเล็กๆเนี่ยเราก็นะครับ เอาหน่อเนี่ยตัดหน่อแล้วก็เอามาปลูกนะฮะโดนนะครับ เด็กๆกลัวเลยนะฮะ เดี๋ยวครับให้ถ่ายคลิปก่อนนะครับไปครับโอ้ย นะครับ นี่ฮะแต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าเราเนี่ยไม่มีหน่อเล็กนะครับ เราเนี่ยไม่มีหน่อเล็ก แต่ว่าเราอยากจะเอาไอ้ปลูกลงในถุงชำที่อาจจะเบอร์ไม่ใหญ่มากนะครับ เราเอาลงทั้งต้นไม่ได้นะครับ แต่มีวิธีนี้ครับ ให้เราสังเกตรอบหน่อใหญ่ๆนะครับเขาจะมีตุ่มตานะอันนี้คือตุ่มตาที่ใหญ่แล้วนะครับ อาจจะมีตุ่มตาที่กันเล็กๆนะครับ ที่ยังไม่ได้แทงยอดออกมาเยอะขนาดนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่าบางหน่อจะมีตุ่มตาเล็กๆอยู่นะให้เราสังเกตดูนะครับ <coughs> อีกแล้วฮะ ก็โดนก่อกวนนะทีนี้ครับ เราก็แค่ทำการนะครับ เอามีดเนี่ยนะฮะหรือเอาพลามีดพลานะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาเฉาะนะครับเฉาะเอาเฉพาะที่เป็นส่วนของตาของเขาอย่างนี้นะครับนี่ฮะ จากนั้นนะครับก็จะเอามาใส่ อยู่เบนซินไปเลย ขอไปครับ ทีนี้ครับ พอเราเอาตาของเขาเนี่ยนะครับ มาใส่ลงถุงชำปุ๊บนะครับ เอาดินกลบครับเดี๋ยวหาดิน นะครับ เอาดินกลบนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ อาจจะได้เห็นยอดนิดนึงนะครับถ้าตายังไม่ยาวนะก็เห็นนิดนึงนี้นะครับรดน้ำครับ เขาจะขึ้นมาเองครับ บอกตามตรงนะครับว่าหน่อหนึ่งที่ใหญ่ๆนี่นะครับ มีตารอบๆเนี่ยหลายตาอยู่นะฮะหลายตานะครับ ถ้าเราเอาปลูกลงแปลงเลยนะครับ ก็จะได้ต้นเดียว เพราะว่าต้นอื่นที่ขึ้นมาเราก็ต้องนะครับทำการตัดเพื่อสต็อปเข้าไปก่อนเลี้ยงต้นเดียวก่อนนะครับ แต่ถ้าเราขยายวิธีโดยวิธีนี้นะครับโดยการเฉาะเอาตาเขาเนี่ยนะเอามาชำแบบนี้เราจะได้ต้นพันธุ์ที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะ เสียเวลาในการเลี้ยงหน่อยนะฮะเหมือน ตรงนี้นะครับเป็นตาที่เฉาะเอามานะฮะแล้วก็เอามาปลูกนะครับนี่ฮะนี่ฮะอย่างนี้เลยครับเนี่ยเอาฝั่งที่เราเฉาะเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็ดินกลบนี้นะฮะ นี่ครับก็กำลังขึ้นนะครับ อันนี้ก็ นะครับกำลังขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้เป็นหน่อนะครับ เป็นหน่อเล็กๆนะฮะก็จะไปเร็วกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นว่าเราเนี่ยสะดวกแบบไหนนะครับก็มาแชร์อีกหนึ่งวิธีในการขยายพันธุ์กล้วยนะครับ ถ้าเรา อยากจะชำในถุงชำก่อนนะครับ ก็มาถ่ายให้ได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ